เป็นมื้อวันเสาร์ แต่ว่าบิวลันไปโรงเรียน ได้สองสามมื้อนี่แหละ เบี้ยผักเขียวกำลังงอก ทีนี้ ไม่อย่างแดง สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุคนสุคนเด้อ มื้อนี้โบอิ้งสิไปรับไอ้บิวลัน มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ แต่ว่าบิวลันไปโรงเรียน ไอ้ลิงเราไปอั่น ใส่บาตรประตูให้แม่ออดอยู่ห้องแถวพูน สิไปกับน้ำหวาน <laughs> ไปเต้นอย่างอยู่หั่นเห็นอยู่หั่นเมื่อกี้นี่
ไม่เห็นหรอ
เออ นี่
ลูกเด้อครับลูกเด้อยังบ่แล้วนี่นะ ตัวน้ำผึ้งน้ำบานไปก็ได้ บอกเขาเด้อแต่ว่าเจ้าไปก็ได้ ยังบ่แล้ว
ยังก็
เรายังบ่ทันแล้วเวียก เราบอกว่าเนี่ยบอกน้ำผึ้งน้ำหวานไปก็ได้หรือว่าเจ้าไปรับก็ได้แต่ว่า
จะไปพุ่งกับรถอีเมมา
เอาสบายดีแล้ววะ ไปเอาออกไปกันเลยเอาจับให้แน่ อันจับจังซี่แล้วบาดเวลามอดมอดจังซี่บีบบาดเดียวก็ได้
โอ้ยมัน
เนี่ยเอาลงก่อนซะต่อ เอาขึ้นไหม จับไม่พอ ใส่แมสใส่แมสก่อนก่อนไปเอาแล้วเอาบัตรนะ
เอาแล้วอยู่นี่
ที่ไปแว่ฝากเครื่อง เห็นคนได้แม่ เอาทางนี้ตี ไม่ได้ออกบ้านสองสามมื้อละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหนทางแถวบ้านว่าเขาจะแปลงไปเขาใส่แล้วไม่ได้ออกไปนอกสองสามมื้อแล้วนี่ หาก็ได้ออก ขับยาวเด้อ อยู่คันเลย
มันได้นะแต่เพิ่นหักบ่กล้าขึ้น
บอก เขาจ้ามันแบบ ถ้าเหลือนะ
อืม
มันเกิดบ่ถึงโฮมแล้วมันถ้าเหลือ ท้ายหนท้ายเนี่ยนะวะ เอาเขต ไฟแดงสีไข่เนี่ยเขาเจ้าก็แปลง เอาน้องได้ยังหันไอ้บิวมากับน้ำหวานยังไม้ไว้ไปหาพ่อบ่
พ่อ
พ่อย่องแถว <laughs> มาฮอดห้องแถวเฮ็ดอย่างน้อเปลี่ยนประตูใหม่ว่ะ
อืม
คิดว่าเขาเจ้าเข้ามาอยู่อะไรอย่างเนาะ
ถ้าเปลี่ยนประตู ถ้าทาสี
เปลี่ยนประตูใหม่แล้วก็ทาสีใหม่อันนี้ฝากกำนี้แล้วเหรอเปลี่ยนบานประตูใหม่อันนี้แม่นห้องแถวแม่ออดห้องแถวมีตัวอันสองชั้นนำทางในเดี๋ยวสิพาเบิ่งอันเบี้ยผักเขียวน้อยแกนผักเขียวหากระเพาะกาได้สองสามมื้อนี่แหละแตกหน่อแล้วดิเป็นหน่อน้อยๆผู้ใดสนใจแกนผักเขียวก็สามารถสั่งโบอิ้งได้เด้อหนึ่งเซตแปดสิบพันกีบฟรีค่าฝากหนึ่งเซตได้หกซองพาเบิ่งแกนผักเขียวเบี้ยผักเขียวกำลังงอกตัวนี้กำลังแตกหน่อหาก็ได้สองสามมื้อละ ไก่กับมันแดงน้อย สิกัดก้นฮะ <laughs> บ่กัดเราแดง <laughs> บ่กัดเราใด เจอเจอ หือ เราสับคืนไหน เบิ่งมันกล้วย กล้วยเฮา ปีบักใหญ่ นะ แดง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  แดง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  <laughs> เอ้า ก็มา เออ เอาหมวกอันนี้ เอาหมวกอันนี้ไว้ ไว้อันหนึ่ง ไว้ใส่เฮ็ดนานผัก เสร็จ ขนเครื่องอันนี้มา มาไว้อนามัยอยู่เฮือน
แม่ใส่หมวกสั่น
เอาใส่หมวก เอาหมวกลงจากรถ
เอาหมวก
งามบ่
น้ำหนัง
ใส่หมวกงามบ่
แม่ดอกไม้ว่าแม่
เอาคือใส่หมวกสั้น งามบ่
น้ำ
ไปเก็บผักหน่อยหนึ่งก่อน เก็บผัก ลวก ลวกแล้วก็สิตำบักถั่ว แล้วลวก กินกับตำ ตำบักถั่ว มื้ออื่นบอกไอ้ลิงอัน จับไก่ก่อน เก็บหมกเผ็ด ตะเวนกำลังตกดิน เอาหน่อยหนึ่ง ใบแป้งนัวอันนี้ ใบมันจะคล้ายๆคือใบมันต้นน่ะ ได้พักหน่อยหนึ่ง ตะเวนตกดินอะ บิวตัดผมหวา ให้บิวตัดผม เบิ่งทรงผมใหม่ ทรงผมไอ้บิว หล่อจังเลย <laughs> ยังบ่ทันได้ไปซักอันนี้ บิวเขียนใส่ เกินป่ามาเนี่ย แล้วแล้วเมนูของเรามื้อนี้ ทอดปลาตำ ถั่ว ว่าสิเฮ็ดแกงแล้วบ่ได้เฮ็ดซ้ำ อันนี้ลวกผัก จางบ่นี่ ได้ละ จางไปเจอเค็ม ขอเข้านะ
สิ่งว่าสิมาหาไม่มา
ใช้เล่นหรอมา
อืม
ทำแล้วบ่มาสิ
โทรหาแต่สวยพุ่น ประมาณ สิบเอ็ดสิบสองโมง
มื้อแล้วก็ไปเรียกอ่ะ จับไก่ จับไก่ขายค่อยนะ เฮ็ดแกงไก่
บุญ
เลี้ยวอีกบ่
ไม่เอา เอากล่องคน